สวัสดีนะคะทุกๆคน วันนี้เราก็จะมาให้ดาวโจนส์คืนนี้นะคะ วันที่สิบพรุ่งนี้เช้านะคะ วันนี้วันที่เก้า ออกพรุ่งนี้เช้าก็จะเขียนวันที่สิบเดือนแปดนะคะ สิงหาคมนะคะ สิบปนสามสองเจ็ดแปดศูนย์นะคะ คืนนี้เด่นมากมายนะคะสิบปนแล้วก็เราฟันให้สามรองสองสายรูดนะคะ สายลากก็สามศูนย์สองศูนย์นะคะ ถ้าศูนย์มาถ้าศูนย์ไม่มาก็สามเจ็ดกับสองเจ็ดนะคะ ตัวนี้สายลากนะคะ ตัวนี้เจาะให้แปดชุดค่ะแปดชุดก็สามเจ็ดสามศูนย์สามแปดแปดศูนย์นะคะ เด่นๆให้นะคะสี่ชุดรองเด่นนะคะ ก็สองเจ็ดสองแปดสองศูนย์เจ็ดศูนย์นะคะ ขอให้ได้ขอให้โดนค่ะ บุญมาวาสนาเกิดทุกๆท่านนะคะ จัดทำเพื่อเป็นแนวทางนะคะ แนวทางตัวเลขนะคะ เท่านั้นผิดถูกขออภัยนะคะ ตัวนี้ เราอยากให้ถูกทุกๆท่านนะคะ อยากให้ได้ทุกๆคนนะคะ นะคะ ขอบุญมาวาสนาเกิดนะคะ วันนี้ลูกๆนะคะ จัดให้แม่สามตัวแตกด้วยนะคะ ขอบคุณทุกๆคนค่ะ บ๊ายบาย